สวัสดีครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 15 นะครับ พฤษภาคมปี 67 วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้คอตำลาวเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากเมื่อเช้าก็ลงแนวทางให้คอฮานอยไปแล้วนะครับเนาะ ถ้าใครชอบก็จัดนะครับ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม นี่เป็นลาวพัฒนานะครับเนาะ สำหรับคอตำลาว วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนวลมาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับเนาะ ชมธรรมชาติบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้า ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสๆ เหมือนเดิม ดูธรรมชาติบ้านเรานะครับเนาะ เจริญหูเจริญตา ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิม ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ เลข 6 ตัว มี 38 35 98 นะครับ 38 35 98 สองตัวล่างก็ 35 สองตัวบนก็ 98 นะครับ สามตัวบนก็ 598 35 กับ 598 35 เราไม่มีนะครับ 598 เราก็ไม่มี เราให้เด่น 0 เด่น 1 นะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมากเลย เด่น 0 เด่น 1 พี่ก็ออกคนละอย่างเลยนะครับเนาะ พี่ก็ออก 35 98 ก็วันนี้ก็ลงแนวทางให้ลุ้นเหมือนเดิม ใครชอบก็จัดนะครับเนาะ ใครขัดก็ผ่าน ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ดูซิจะเป็นยังไง จะแก้มือได้ไหม หรือจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกัน วันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ วันนี้สะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้ฮานอยกับลาวเหมือนกันนะครับ เด่น 3 เด่น 4 เหมือนกันเลย ดูสิจะเป็นยังไง ใครจะแน่กว่ากันนะครับเนาะ ก็มีหลายครั้งที่เอาฮานอยไปออกลาวนะครับเนาะ บางวันเอาลาวมาออกฮานอยก็มีนะครับเนาะ แต่ลาวไม่ค่อยมาออกฮานอยนะครับเนาะ ที่ผ่านมาสังเกต แต่แนวทางลาวเนี่ย ถ้าวันไหนมีแนวทางฮานอยนะครับเนาะ พูดผิด แนวทางฮานอย วันไหนมีลาวชอบไปออกลาวนะครับเนาะ ดูซิจะเป็นยังไง วันนี้เด่นตรงกันเลยครับ เด่น 3 เด่น 4 เหมือนกัน มันจะออกไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ จะแก้มือได้ไหม นี่ยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับเนาะ ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ จับคู่ 30 31 38 39 40 41 48 49 นะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 15 นะครับเนาะ 15 พฤษภาคม ปี 67 วันนี้ศึกเล็กนะครับเนาะ ศึกเล็ก วันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ จับคู่ 30 31 38 39 40 41 48 49 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 30 39 40 30 39 40 ชอบที่สุดในวันนี้คือ 3 คู่นี้นะครับ ชอบที่สุดเลย ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้มี 130 139 240 249 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 130 139 นะครับ แล้วก็ 240 ชุดเน้นนะครับเนาะ ชุดนี้ก็ชุดเดียวกันกับชุด 2 ตัวนะครับเนาะ แค่หลักร้อยมาวางไว้ วางข้างหน้าเฉยๆ ประมาณนี้ ครบถ้วนนะครับเนาะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วันพุธ หวังว่าให้แก้มือได้นะครับเนาะ ผมว่าปีไปปีมาหลายงวดเนาะ หลายวันนะครับเนาะ วันจันทร์ที่ผ่านมาเลขวิ่งเลขเด่นยังไม่เข้านะครับเนาะ ที่ผ่านมาเลขเด่นยังเข้ามั่ง จับคู่ไม่เข้านะครับ เนื่องจากพี่เขาเบิ้ลไป 1155 ไปก็เสียศูนย์นะครับเนาะ วันนี้หวังว่าให้กลับจับทางได้นะครับเนาะ ให้จับทางได้ ตัวเน้นๆ เลยยิ่งดีนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ คนงบน้อย ก็ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ วันละ 3 คู่ 30 39 40 นะครับ วันนี้ชอบที่สุดเลย เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขา ถ้าไม่ลงทุนก็ไม่มัน ลุ้นไม่มันนะครับเนาะ ติดไปนวมถึงจะได้ลุ้นมันๆ นะครับเนาะ ต้องขึ้นเวทีนิดนึง ลุ้นปากเปล่าไม่มัน ไม่บีบหัวใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ 3 คู่ 30 39 40 นะครับ จัดไปสำหรับคนงบน้อย หรือถ้าไม่ชอบนะครับ ก็ไปจัดคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะ คู่อื่นมี นอกเหนือจากนี้ก็มีหลาย สี่ห้าคู่ที่เหลือก็จัดไป หรือถ้าไม่ชอบสักคู่ก็ชนก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม รอวันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์ค่อยลุ้นกันใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ